บุกเร็วฟ้าผ่าค่ะนาทีรบพิเศษไทย ไต่บันไดบุกตีเขมร ช็อกซ้ำเจอยิงทำลายบ่อนไก่สิ้นซากค่ะ ช็อตเดือดเดือดทหารไทยปีนหน้าผาสูงชัน บุกตีเขมรยึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด กวาดล้างผู้รุกรานได้สำเร็จ กัมพูชาช็อกซ้ำ ไทยถล่มบ่อนไก่สิ้นซากค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้เพจ Facebook ไทยเบอร์มาเรลเวย์ ทางรถไฟสายมรณะ โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าบันไดที่หน่วยรบพิเศษผสมของไทย ปีนขึ้นยอดเนิน หกเจ็ดเจ็ด แล้ว ทำการกวาดล้างทหารเขมรที่อยู่มานานบนยอดเนินแห่งนี้ ทหารเขมรครองเนิน หกเจ็ดเจ็ด มานานแสนนานหลายสิบปีแล้วนะคะ ในการรบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทหารไทยไม่สามารถยึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด ได้ ในสงคราม ห้า วันก็เช่นกันค่ะ ทหารไทยพยายามตีดันทหารเขมรออกไปจากช่องอานม้า เราทำการยึดพื้นราบสำเร็จ แต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ และเนิน หกเจ็ดเจ็ด เราไม่สามารถยึดสองเนินนี้ได้ มาในสงครามครั้งล่าสุดค่ะก่อนการรบไม่นานนัก จากการเฝ้าดูภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความเคลื่อนไหวในการสร้างถนนของทหารไทยขึ้นสู่พื้นที่เนิน หกเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทางเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าผมก็รอดูความคืบหน้าการสร้างถนนมาตลอด แต่แล้วการสร้างถนนก็หยุดลง ทีแรกก็แปลกใจว่าทำไมไม่ทำต่อ พอมาดูในภูมิประเทศดีๆแล้ว พบว่าเป็นหน้าผาสูงชัน ในครั้งแรกที่เห็นก็ไม่มั่นใจค่ะ ว่าทหารไทยจะขึ้นไปต่ออย่างไร แต่ในช่วงหลังมานี้มีภาพบันไดลิงหลายๆอันค่ะที่ถูกมัดติดกัน วางพาดขึ้นไปที่เนิน หกเจ็ดเจ็ด แล้ววันนี้มีภาพคลิปวิดีโอ ที่กองทัพเผยแพร่การเข้าตีเนิน หกเจ็ดเจ็ด และจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่เห็นด้วยรบพิเศษของไทยทำการปีนบันไดนี้ขึ้นไป จึงทำให้รู้ว่าทหารไทยต้องปีนหน้าผาชันแทบ เก้าสิบ องศาเลยค่ะ ขึ้นไปตีเขมร ซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ ขอบพระคุณทหารทุกท่านค่ะ ปลอภาพแรกมีพระรูปหนึ่งท่านถ่ายไว้ และโพสต์หลังจากที่หยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้าคุยกับผมผมชอบประวัติศาสตร์ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ จะว่าผมเก็บแต่ของไม่มีค่าไม่ว่ากันครับ ผมว่ามันมีค่าทางประวัติศาสตร์ ขอให้ทางกองทัพพิจารณาหลังความขัดแย้งจบ เก็บบันไดเข้าพิพิธภัณฑ์อีกสักอันนะครับ เอาภาพตอนปฏิบัติการเข้าตีเนิน หกเจ็ดเจ็ด ตอนทหารกำลังปีนขึ้นไปวางคู่กับบันไดจะสุดยอดมาก ปลออยากเห็นพิพิธภัณฑ์ยุทธบดินทร์และศตวรรษและเห็นของพวกนี้จังเลย หลังจากที่ทางเพจกองทัพบกได้เผยแพร่คลิปนะคะ การเข้าตีเนิน หกเจ็ดเจ็ด โดยมีไฮไลท์ที่น่าสนใจค่ะ และเป็นภาพประวัติศาสตร์คือการปีนบันไดลิง ไต่หน้าผาที่สูงชัน เป็นช็อตที่ดูแล้วเรียกว่าประทับใจมากกับการเสียสละของทหารไทย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะยังได้โพสต์ภาพการทำลายบ่อนไก่ของเขมรอีกด้วย โดยบอกว่าภาพการยิงทำลายบ่อนไก่หรืออาคารของทหารที่ใช้เป็นฐานที่ช่องอานม้านั้น ด้วยลักษณะของอาคารที่หลังคามีแปดเหลี่ยมค่ะ ทหารไทยจึงเรียกอาคารหลังนี้ว่าบ่อนไก่ น่าจะเป็นภาพช่วงการรบที่ถ่ายมาจากแถวตลาดช่องอานม้านะคะ โดยอาคารนี้ค่ะจะอยู่ทางใต้ของเนินหกเจ็ดเจ็ดในช่วงสงคราม เข้าใจว่าทหารกัมพูชาค่ะ มีการใช้เส้นทางการเดินเท้าขึ้นมาฐานบ่อนไก่ไปเนินหกเจ็ดเจ็ดบ้าง เพราะมีหลักฐานการถ่ายภาพทางดาวเทียม ว่าทหารเขมรมีการสร้างถนนจากบ่อนไก่ขึ้นไป และมีภาพทหารเขมรถ่ายจากเนินหกเจ็ดเจ็ดที่บริเวณแถวบ่อนไก่หลายครั้ง ในช่วงการหยุดยิงครั้งแรก ผมจำวันไม่ได้เป็นวันที่ เอ โอ ที ฝั่งเขมรเดินทางไปเยี่ยมอานม้า ทหารเขมรก็จัดฉากยิงใส่ทหารไทย และมีการอ้างว่าทหารไทยยิงใส่เขมรค่ะ ในวันรุ่งขึ้นเขมรก็พาเจ้าหน้าที่ เอ โอ ที ไปดูหลุมระเบิดที่อ้างว่าไทยนั้นยิงใส่ค่ะ ที่อยู่แถวบ่อนไก่เนี่ยแหละค่ะ ปัจจุบันทหารไทยได้ยึดลงไปถึงตัวคาสิโนตรงริมหน้าผาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบ่อนไก่เขาลูกเตี้ยๆ เรียกว่าพนมสูงโขงที่อยู่ในพื้นที่ที่ไทยควบคุมค่ะ